สวัสดีครับ subscriber ทุกคนนะครับ Patrick Lam channel วันนี้ก็จะพามาดูต้นคาเมเลียนะครับ ที่จะมี ลูกเพจบางคนนะครับ ถามมาว่า คาเมเลียที่ลงไปนะครับคราวที่แล้วสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เปิดให้ดูกันเลยนะครับว่า คาเมเลียที่ลงไปในคลิปตอนนั้นนะครับ เป็นปีแล้วเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
นี่นะครับก็เป็นลักษณะของต้นคาเมเลียที่ลงไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยลงไปทั้งหมดนะครับ4ต้น ตอนนี้เหลือแค่2นะครับ ก็คือ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ดินที่แหว่งไปเนี่ยก็คือต้นเขาไม่รอดนะครับ อันนี้ก็คือที่รอดอยู่ก็จะ โตช้ามากนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าเขาจะมีลักษณะของ ใบอ่อนนะครับ แตกอยู่นะครับ มีใบอ่อนแตกอยู่ แต่ว่าดอกเนี่ยยังไม่ออกดอกเลยนะครับ ยังไม่เคยออกดอกเลย ก็เข้าใจว่ามันน่าจะโตช้ามากนะครับ เมื่อเทียบกับต้นอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นพุดน้ำบุตรนะครับ พุดน้ำบุตรก็ออกดอก บ่อยอยู่นะครับ ก็ที่โคนก็เป็นในต้นเศรษฐีเรือนนอกนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสูงกันเนาะ ตอนนี้แบบว่า สูงไม่ถึง 30 เซนเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันอาจจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยนะฮะ ก็อาจจะต้อง เอาไปลงดินหรือเปล่าตัวนี้ นะครับ อาจจะอยู่ในกระถางแล้วไม่ค่อยเติบโต แต่ว่าตัวลำต้นนี่ก็จะเป็น ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็ ใช้ได้มีการเติบโตอยู่
มาดูทางนี้กันบ้างนะครับ ช่วงนี้แดดมันร้อนมากเลยเนี่ย จะเห็นว่าเฟิร์นนะครับ อันนี้เป็นเฟิร์นสบายนางนะครับ ก็ ใบไหม้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอากาเว่นะครับ อากาเว่ปากนกแก้ว ต้นนี้ก็ ทนนะครับ เลี้ยงง่าย นะครับ อันนี้เป็น หงฟู่นะครับ หงฟู่ที่ ยังรอดอยู่นะครับ แต่ใบจะไม่ค่อยแดงแล้ว แรกๆใบเขาจะเป็นสีแดงนิดนึงนะครับ ตอนนี้มัน จะเป็นสีเขียวใช่ส่วนใหญ่แล้ว นะครับ แล้วก็กุหลาบที่ เลี้ยงไว้นะครับ ก็จะเหลืออยู่2ต้นเท่านั้นนะครับ ก็คือจะเป็นตัว ของ อันนี้จำชื่อไม่ได้นะ ดอกสีขาวนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น Shadow of the Moon นะครับ ดอกสีม่วง ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีในช่วงของการติดดอกอยู่นะครับ นี่นะครับแอเรียนี้พื้นที่นี้นะ มีดอกตูมอยู่นะครับ อันนี้ก็ แมลงไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่นะครับ ยาที่ให้นะครับ ถามว่าให้อะไรบ้างนะครับสำหรับต้นกุหลาบจะให้เป็นตัวนี้นะครับ Polyjuice Potion นะครับ ก็คือมันใช้วิธีการฉีดทางใบก็ได้นะครับ หรือว่า หย่อนไปในบริเวณ นี้เลยนะครับ บริเวณ ดินนะครับก็ได้นะครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ช่วยบำรุงนะครับ ให้ ดอก เนี่ยสวยงามนะครับ อันนี้ก็ซื้อออนไลน์ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่เอาไว้ กันแมลงนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่ รู้สึกว่าเป็นสารสกัดมาจากใบยาสูบนะครับ ชื่อ Stargle G นะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนเม็ดทราย นะครับ ที่เคลือบ ด้วยสารเคมีนะครับ ที่เป็นสารสกัดจาก ใบยาสูบนะครับ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเม็ดเขาจะเป็นเม็ดสีชมพูแบบนี้นะครับ โดยปกติก็จะโรยไปบริเวณ โคนต้นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยรดน้ำ
คลิปวันนี้นะครับที่ผมพาไปดูต้นคาเมเลียก็ยังไงก็ฝากลูกเพจนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ